สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์คุกกี้รันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำภารกิจ ลุยแหลกนะครับพอดีมีน้องคนหนึงก็ขอมานะครับ ว่าภารกิจนี้น้องยังไม่ผ่านนะสำหรับภารกิจนี้เลยนะครับ ก็คือ เก็บเยลลี่ตัวอักษรให้ได้ 440 ชิ้น พอดีผม มาถึงภารกิจนี้พอดีเลยไง แล้วผมยังไม่ได้ทำภารกิจนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำวิธีผ่านให้ดูนะครับ ก็ 440 ชิ้นเนี่ยถือว่าเยอะนะ ของรางวัลก็จะเป็น 7,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็เซต ที่ผมจะใช้นะครับ เป็นคุกกี้นี้เลยนะครับ เป็นคุกกี้ที่มันผลิตเยลลี่ตัวอักษรได้นะครับแล้วรู้สึกว่า ถ้าเก็บเยลลี่ตัวอักษรครบคำว่า bonus time เนี่ย ผมว่าถ้าขึ้นไป bonus time น่าจะมีโอกาสเจอเยลลี่ตัวอักษรนะครับ เพราะฉะนั้นเซตที่ผมจะใช้นะครับ มาต่อกันเลยนะ พอดีเมื่อกี้ มีปัญหานิดนึงนะครับก็ สำหรับเซตก็แนะนำนะครับ เป็นคุกกี้รสแอปเปิลนะ เพราะว่ามันสามารถผลิตเยลลี่ตัวอักษรได้นะครับ แต่มันจะสุ่มไง เพราะว่าตัวอักษรที่มันลอยออกมาเนี่ย มันไม่สามารถใช้แม่เหล็กดูดได้ เราต้องเอาตัวเข้าไปเก็บเองนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมแนะนำ อยากให้เกมมันจบเร็วไง เพราะฉะนั้นผม แนะนำให้ใช้พวก ไอ้นี่แล้วกันครับ เป็น สัตว์เลี้ยงที่เกี่ยวกับการวิ่งความเร็วแสงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องที่ขอมาเนี่ย ถ้าเกิดน้องมีสัตว์เลี้ยงที่มันผลิตไอเทมความเร็วแสงได้เนี่ย น้องจะใช้ตัวไหนก็ได้ครับ ก็ใช้ไปนะครับ ถ้าให้พี่แนะนำนะ พี่ให้ใช้แบตเตอรี่เลมอนดีกว่า เพราะว่ามันผลิตทุกๆ 15 วินาที ซึ่งมันเร็วนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่มันผลิตไอเทมความเร็วแสงบางตัวเนี่ย มันจะผลิตนานไง อย่างตัวคุกกี้หนูส้มเนี่ย ไออย่างเพชรหนูส้มเนี่ย มันผลิต 17 วินะครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกอะที่มันผลิตไอเทมความเร็วแสง อย่างกรรมการนาฬิกาเนี่ยมันผลิต 24 วิที่จริงมันไม่ใช่นะ เพราะว่ารู้สึกเกมมันบั๊กไง มันบั๊กนะครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมอัปเกรด สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย มันต้องผลิตทุกๆ 10 กว่าวิไง แต่เนี่ยมันบั๊กไป 24 วิ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันใช่เวลาที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นใช้แบตเตอรี่เลมอนดีกว่า เพราะมันผลิตไวนะครับ ส่วนเซตที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็น สำหรับเซตที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นเซตก็คือเน้นอึดไว้นะครับ ก็ใช้มัฟฟินนะครับ ก็ใช้อะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับพลังงานช้าลงแล้วก็ ฟื้นพลังนะครับ แล้วก็ผมกันตกหลุมด้วยนะ เพราะว่าเผื่อแบบไปเจอด่านยากๆไงนะครับ ก็ใช้ไอเทมกันตกหลุมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อกันเหนียวไว้นะครับ ขอใช้ booster พลังงานช้าลงนะ เพราะว่าเผื่อแบบ ยังไงอะเผื่อแบบเจอเยลลี่น้อยๆอ่ะอย่างน้อยไปไกลๆอย่างน้อยจะได้ เพราะว่าทุกๆเวลาเข้าด่านใหม่เนี่ยมันจะมีเยลลี่ตัวอักษรให้เก็บไงนะครับ booster ที่ผมสำหรับวิ่งผลัดผมขอกันวิ่งผลัดไว้ดีกว่า เพราะว่าผมกลัวแบบ คุกกี้ผลัดแรกผมกลัวว่าจะวิ่งไม่จบไง ผลัด2จะใช้ตัวไหนก็ได้ครับผลัด2ผมขอใช้ซากุระก็แล้วกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยนะครับ แล้วก็เซตผมแนะนำไปวิ่งใน episode 2นะครับ เพราะว่าผมเห็นมาว่า episode 2เนี่ย เยลลี่ตัวอักษรมันเยอะไงนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวไปกันเลยครับ เอา ไอเทมเพิ่ม เอา booster อันนี้ไปแล้วกันครับ ไปเลยครับ นี่ไหมครับ มาเริ่มเกมก็มีเยลลี่ตัวอักษรแล้วนะครับ ก็สำหรับน้องที่ขอมาก็ลองไปใช้ตามนี้ดูได้นะครับ อันนี้ผมคิดสดๆเลยนะ คิดสดๆ ไม่ได้มีการเตรียมแต่อย่างใดนี่เห็นไหมครับ ทุกๆครั้งเนี่ยเห็นไหมครับ พอเข้าด่านถัดไปเนี่ย มีเยลลี่ตัวอักษรให้เก็บบานเลยครับ คืน bonus time ครับ นี่เห็นไหมครับ bonus time ก็มีโอกาสเจอเยลลี่ตัวอักษรด้วยนะครับ นี่หูบานเลยครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะ เพราะว่า ไม่ได้ห่วงเพลงมันไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับ ผมแค่ปิดไว้เพื่อให้ได้ยินเสียงที่ผมพูดนะครับ เห็นไหมครับ เวลาขึ้น bonus time ก็มีโอกาสเจอเยลลี่ตัวอักษรด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้340แล้วนะครับ ชน ไม่เป็นไรครับ ผมแค่งกไปเก็บไอเยลลี่ตัวอักษรเฉยไง ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เลือดยังเหลืออีกเยอะ ตอนนี้เก็บได้346ชิ้นแล้วครับ364แล้วครับ รู้สึก bonus time อันนี้จะไม่มีเยลลี่ตัวอักษรนะครับ 384 ชิ้นแล้วครับ ขึ้น bonus time ครับ <coughs> โอ้ รู้สึกรอบนี้จะไม่เจอเยลลี่ตัวอักษรนะ ขึ้น bonus time เพราะว่าเวลาขึ้น bonus time มันจะมีโอกาสเจอเยลลี่ตัวอักษรไงนะครับ อย่างตอนขึ้น bonus time ไอ้รอบแรกอะตอนนั้นโหดวงดีเลยไง เจอเยลลี่ตัวอักษรบานเลย <coughs> ตอนนี้ 412 ชิ้นแล้วครับ <coughs> แน่ไหมครับ ผ่านแล้วครับ ก็ง่ายๆนะสำหรับภารกิจนี้นะครับสำหรับน้องที่ขอมายังไม่ผ่านเนี่ย ก็ลองใช้เซตตามนี้ดู ถ้าเกิดน้องไม่มีคุกกี้รสแอปเปิลเนี่ย หรือไม่ได้ซื้อคุกกี้รสแอปเปิลเนี่ยน้องก็จะใช้คุกกี้ตัวไหนก็ได้ แต่ขอว่าก็คือต้องวิ่งไปไกลๆไงเพราะว่าทุกๆครั้งที่เวลาเข้าด่านใหม่เนี่ย ไปด่านถัดไปเนี่ย มันจะมีเยลลี่ตัวอักษรไง ก่อนที่จะเข้าด่านถัดไป เพราะฉะนั้นน้องก็ลองใช้เซตตามนี้ดูได้นะครับ อ่ะจบไปแล้วนะสำหรับภารกิจนี้นะครับ ก็ <coughs> ภารกิจเนี่ย เวลาไปด่านลึกๆเนี่ย ด่านมันก็จะค่อยๆยากขึ้นยากขึ้นนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำภารกิจลุยแหลกนะครับ ก็ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ